Hmm. Hmm. The trail seems to stop here. A Rathalos! Hey. Look. Found you.
สวัสดีครับ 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 และสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่เกมวัน Channel นะครับผม โอ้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 น้ำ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 อันนี้ผมก็มาตีกับเจ้าลาทารอสนะครับท่านผู้ชม เปิดฉากมาแบบเดือดๆเลยนะฮะ เพราะผมแบบ warp มาแบบอยู่แคมป์ใกล้ๆนี้เลยนะครับผมก็เลยแบบไม่ทันได้อัดคลิปละ ก็ตีกันเลย โอ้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 ยโดนพ่นไฟใส่ โอ้ย ผมลืมเอาไอ้แฟตบัคมาด้วยครับท่านผู้ชม ตอนนี้มันเลยบินได้เฉิบเลยนะฮะ เก็บรอยเท้ามาก่อน โอ้ย นี่ เจ้านี่มันคือมอนประจำแบบเกมมอนฮันเลยนะครับผม เป็นมอนแบบ character ของเกมเลย เป็นมาสคอตจริงไม่ใช่ character พูดอะไรมั่วซั่วไปหมดเลยตอนนี้ มา ฟาดมาฉันรออยู่ เคาน์เตอร์จากเคาน์เตอร์บอกอุ๊ยโอ้โหเจอ ผิดครับผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินขวดยาผิด กินอันนี้เออจะกินแก้พิษ อะไรอะไร เฮ้ย เคาน์เตอร์อีกทีนึง นี่คือกะตัดหางไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมโอ้โอ้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคานออกก่อน ผิดครับไม่ได้จะเข้าครับผมแค่จะหลบเฉยๆอืม อืมมาดิมาดิ โดนหางขาดเรียบร้อยท่านผู้ชม อืมหางขาดอย่างไว นี่เฮ้ยจริงๆผมใส่อันนี้ได้เนี่ย เออใส่คุ้มก่อนการ damage ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนกระแทกอย่างแรงกระแทกเข้าอย่างจังนี่นี่นี่ สับมาแล้วกันโอ้ยโอ้ยโดน damage อีกละ อืมดีนะครับใส่เสื้อคลุม กัน damage ได้เยอะ โอ้ยโอ้โห อันนี้ กัน damage ได้แต่กันพิษไม่อยู่ครับ เดี๋ยว เล็บมันเนี่ยโคตรพิษเลย นี่ก็หลบแล้วเคาน์เตอร์เอาซิฉันก็หลบแล้วเคาน์เตอร์เอาซิ อี มาอีกบ้ามาอีกบ้าละเพนโอ้โหโดนหางฟาด หางมีอยู่แค่นั้นก็ยังจะฟาดโดนอีกนะ โอ้โห เดี๋ยวแต่ตรงนี้มีรอยเท้าเก็บครับเก็บรอย อืม อืมอืม ร่วงมาดิ ร่วงไหม ไม่ร่วงว่ะท่านผู้ชม ผมอยากจะแบบกระโดดโดดไปเกาะมันโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติด ติดไฟครับติดไฟ มันพ่นไฟเป็นทางไว้นะ เฮ้ยอยู่ทางนี้ทางนี้เว้ย ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขึ้นไปเกาะมันแบบ อืมเอาไอ้สลิงเกอร์มายิงมันดีกว่านะฮะโอ้ย โอ้ย เฮ้ยมันมันจะทำอะไรเฮ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหดีนะฮะที่ไม่โดน ภาพเมื่อกี้ โมโหเหรอโมโหอะไรมา โมโหอะไรมา มันโมโหท่านผู้ชมโอ้ยโอ้โหอยู่อยู่อยู่ เฮ้ยท่านี้หลบทัน อืม อืม เฮ้ย อืมอ้าวมันร้องมันไปแล้วครับมันเปลี่ยนแผนที่แล้ว เดี๋ยวผมค่อยตามไปนะฮะขอเก็บหามันก่อน โอ้ย สู้กับลาทารอสแล้วไม่มีแฟลชเนี่ยคือเหนื่อยนะผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมจะไปเก็บ แฟลชบัคก่อน นะฮะไปเดี๋ยวเราเข้าไปเอาแฟลชบัคที่ฐานก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชม ไม่งั้นน่าจะสู้กับมันลำบากนะครับอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นท่านผู้ชม ทุกการยิง flash pod เราจะมีค่ามากนะฮะเดี๋ยวรอรอรอมันมาก่อน มันไปพ่นไฟเลยแถวนั้น เฮ้ย นี่ไงนี่นี่นี่ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดยิงผิดท่านผู้ชม น่ะ ดูมันบินดิ มันบินแบบไม่สนใจใครเลยนะ ลงมาทีสิวะ ลงมาแล้วมันลงมาแล้วท่านผู้ชม ลงมาแล้ว มันลงมาแล้วมันก็ โอ้ยโอ้โหมันขย่ำเลยอ่ะมันกระทืบพื้นเลยอ่ะ รีบเหรอรีบเหรอรีบอ้าวล่วงล่วงล่วงอย่างนี้คืออะไร ล่วงอย่างนี้คืออะไร สับหน้าไปทีนึงก่อนแล้วกันอืมอืม นี่เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ อืมอืม นี่ไง นี่ก็เคาน์เตอร์อีกทีสินี่ ถึงกับชะงัก ชะงักแล้วเหรอ จิ้มไปสักหน่อยอะ ไปไหนเราขอตัดปีกหน่อย อืม นี่หลบได้เคาน์เตอร์ไปอีกทีนึง เฮ้ยลบลบโอ้ยกระทืบน้ำอืมอืม นี่นี่เอาเอ้ยเหมือนมันเหนื่อยท่านผู้ชมงั้นก็จิ้มไปสักทีแล้วกันนะฮะ นี่ไง ตึ๊บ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  ป้าบเข้าไป เฮ้ยอ่าเอ้าหมดหมดรังไฟเจอ เสียบเข้าที่คอ หน้าแตกแล้วนี่ นี่ล่วงอีก อืมอืม ตึ๊บปั๊บเปี้ยงเข้าไป อืม อืมอืมอืม อืม นี่แล้วก็รู้จักเคาน์เตอร์หรือเปล่า นี่นี่โอ้โหแข็งยังแข็งอยู่โอ้โหยังแข็งอยู่ อืมโอ้โหเด้งเอาเด้งเอา เดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะ ปล่อยมันจมหมุนไปก่อนครับ ขอรับคมก่อน เรียบร้อยมาคราวนี้ โอ้ยมันร้อง โอ้ยแสบแก้วหู อืมพ่นไฟพ่นไฟท่านผู้ชมเฮ้ยหลบ นี่ร่วงลงมา เจอแฟดรู้จักแฟดหรือเปล่า เจอเขี้ยวก้อนอืม เฮ้ยอันนี้ใช้ปลาอะไรดีท่านผู้ชม ปลามังกรพิษแล้วกันงั้นนะใช้ชื่อว่าปลามังกรพิษแล้วกัน อืม อืมอืมอืม นี่ไงนี่ไง นี่ไง ชะงักชะงัก เจอปลามังกรพิษ มังกรพิษขย้ำ อืมเจอมังกรขย้ำอืมล่วง มังกรไฟจะสู้อะไรกับมังกรพิษนะนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ นี่ เฮ้ยไม่โดนท่านผู้ชม เฮ้ยอันแน่ฉันอยู่ทางนี้ทางนี้เว้ย ทางนี้เว้ย เริ่มไปมั่วแล้วมันเริ่มไปมั่วแล้วท่านผู้ชม พ่นไฟ พ่นไฟ โมโหเหรอไฟติดปากเนี่ยโมโหใช่ไหมโมโหโมโหเหรอ โมโหเหรอโมโหเหรอ อุ้ย อุ้ยแข็ง อ้าวอ้าวบินไม่ได้กระเพกเหรอ ปีกหักเหรอไอ้หนู ปีกหักเหรอ ปีกหักก็เหรอ นี่เขาเตอร์ไปเลย บินหนีอีกแล้ว เอ้าผมกดผิดโอ้ไม่เป็นไรครับ อืม เรียกจัดการครับ ไป ตามไปจัดการเหมือนกัน มันบินไปไหนเนี่ยน่าจะบินลงล่างนะท่านผู้ชมนะ โอ้ โอ้ยไม่โดนท่านผู้ชม อืมมามา บินเก่งเหรอบินเก่งเหรอ เจอปานมังกรพิษมังกรพิษขย้ำนี่นี่ นี่ โอ้มันลงไปล่างเหรอท่านผู้ชม ลงล่างอย่างนี้ก็ต้องเสร็จเลยเฮ้ยโอ้โหโดนเตะก่อน โอ้ยกำลังจะแบบ ไอ้นี่มาเลย ปึ๊บ นี่ขอขี่หน่อย ขอขี่หน่อย ไปไหน นั่นแน่คิดจะ นั่นแน่คิดจะชนคิดจะเอาฉันชนเหรอฉันไม่ชนง่ายหรอกเจ้าลาทารอส จงมาเป็นหนึ่งในคอลเลคชันของฉันซะ ฟันฟันเอาให้ยับ งัด ปากร่วงลงมางัดปากร่วงลงมา แล้วก็นี่เลยเจอมังกรพิษ ไล่ลำนี่ อืม อุ้ยอุ้ยมันมันจะตายแล้วท่านผู้ชม อืมสับไม่โดนว่ะ โอเคในเมื่อมันจะตายละผมเรียกคนนี้เลยเรียกจาการ์ดไป ผมจะไปจับมันนะเพราะว่าผมต้องใช้ชิ้นส่วนของเจ้าลาทารอสเนี่ยทำอาวุธอีกชิ้นหนึ่งครับผมเป็นอาวุธธาตุไฟนะครับผม
Next up, Diablos.
เรียบร้อยนะ ครับท่านผู้ชม
I'll get the quest ready for you. Just say the word when you're ready.
ผม ยืนรอมันตั้งนานนะ กว่ามันจะลงมาตรงจุดที่ผมวางกับดักเอาไว้นะฮะ โอ้โห โอเคปะ เราก็จบละ เรากลับแคมป์กันดีกว่าครับผมท่านผู้ชม โอเค คุยกับ
Hmm.
handler ละกลับแคมป์กันครับ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าท่านผู้ชมชอบยังไง อย่าลืมกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ตัวต่อไปที่เราจะเจอน่าจะเป็นเจ้า เอ่อ เดียบอสนะครับผม ถ้าผมจำการไล่ไม่ผิดนะ ใกล้จะเข้าสู่ไฮแรงแล้ว แล้วเจอกันใน อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Yeah.